ตอนที่ 42 ห้องทานอาหาร ทำไมองค์ชายยังไม่เสด็จกลับมา องค์ชายท่านเสด็จมาแล้ว นายหญิง ข้าน้อยเองเจ้าค่ะ สุนเซี่ย นั่นคนใช้คนนี้ ข้าบอกให้เจ้าไปตามองค์ชายไม่ใช่หรือ เจอหรือไม่ ข้าน้อยตามหาทั่ววังแล้วเจ้าค่ะ สุดท้ายอยู่ที่ไหนท่านลองเดาดูสิเจ้าค่ะ ทำไม องค์ชายประทับอยู่ที่สวนม่วงหรือ เจ้าค่ะ ประทับอยู่ที่สวนม่วง อีกอย่างองค์ชายก็เสวยอาหารโต๊ะเดียวกันกับคนใช้ในครัวเล็กๆด้วยเจ้าค่ะ ฮะ จะว่าอะไรนะ เป็นเช่นไรบ้าง อร่อยหรือไม่ ชาข้าวนี้ ไม่อยากจะเชื่อ เจ้าทำเองจริงๆหรือ ใช่พะยะค่ะเสด็จพี่ น้องก็นึกไม่ถึงเลยว่าเชียวเชียวจะทำอาหารเก่งขนาดนี้ เมิ่งเฉียวเฉียว เจ้าไปเรียนทั้งหมดนี่มาจากที่ไหนกัน <laughs> ข้าเรียนด้วยตนเองนะ คนชมเจ้าแค่ไม่กี่คำ ก็จะได้ใจแล้วหรือ โห รสชาติไม่เหมือนใครจริงๆ อมิตาพุทธในที่สุด องค์ชายก็ไม่พิโรธคุณหนูแล้ว ต่อไปทำชาข้าวนี้ให้ข้าบ่อยๆได้หรือไม่ ไม่มีปัญหาตราบใดที่องค์ชายชอบ ข้าจะทำให้ท่านทุกวันเลย ได้ทุกเมื่อด้วย นึกไม่ถึงเลยว่าเมิ่งเฉียวเฉียวจะตอบข้าอย่างมีความสุข นางยิ้มแล้วสวยมากจริงๆ นี่มันเกิดอะไรขึ้น ทำไมผู้หญิงโง่ๆคนนั้น วันนี้ถึงได้สดใสเช่นนี้ เฮ้ ข้าเข้าใจแล้ว สิ่งที่นางทำให้ข้ากินจะต้องทำให้ข้าท้องเสียแน่นอน เมิ่งเฉียวเฉียว เจ้ามันผู้หญิงเจ้าเล่ห์ก็ไม่โดนเจ้าหลอกล้อ ฮึ องค์ชาย ท่านกำลังพึมพำอะไรน่ะ เจ้าไม่ต้องมายุ่ง ข้ากลับกับข้า ข้ายังมีงานราชการต้องจัดการ ไม่มีเวลากินข้าวกับพวกเจ้า ทำไมอารมณ์เปลี่ยนเร็วแบบนี้ล่ะ เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย เขาเป็นบ้าเหรอ งงอ่ะ